ฮัลโหลสวัสดีนะคะลูกค้า วันนี้นิชามารื้อแล้วนะคะสำหรับอ่าบานเฟียมของเรานะคะ ชุดนี้อ่านิชาขาย แล้วนะคะสำหรับชุดบานเฟียมนะคะ ความสูงจะอยู่ที่เอ่อ สองเมตร สองเมตรห้านะคะสำหรับความสูง ความกว้างก็อ่ารวมสองชุดก็จะอยู่หกเมตรยี่สิบนะคะลูกค้า สำหรับความความกว้างของฝาเฟียมนะคะ ความงามไม่ต้องพูดถึงชุดนี้ อายุ เป็นร้อยร้อยปีเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่าน ลูกค้า ดีใจกับ พี่ชายของนิชานะคะที่พี่ ซื้อไปนะคะ สวยจริงๆนะคะ ลูกค้าสำหรับชุดนี้นะคะ บานที่อายุแบบร้อยร้อยปีแบบสภาพ เดิมๆแล้วก็เป็นฝาเฟียมเต้าสองชั้นด้วยนะคะลูกค้า เขาทำเป็นสองชั้นแต่ว่าเป็นหน้าเดียวนะคะ เต้าหน้าเดียวนะคะ ทำจากไม้แผ่นเดียวเลยนะคะสำหรับเต้าชุดนี้ เป็นเต้าหน้าเดียว อ่ะ เอ้ย เรามาลื้อกันแล้วนะคะ ฝาสวยมากสำหรับหลังนี้ฝาหนาแล้วก็น่าจะอยู่ที่หน้า หน้าแปดหน้าเก้าหน้าสิบแล้วก็หน้าหกนะคะ ลูกค้าหน้าฝาหนาสวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้า อ่ะแล้วก็จะมี หน้าต่างนะคะ หน้าต่างเต้าอยู่ทั้งหมด หน้าต่างเต้าอยู่ห้าชุดนะคะ แล้วก็ สายฝนบานสายฝนหนึ่งชุดนะคะ อ่าเสร็จแล้วก็จะมี ประตูบานเต้าซึ่งสวยมากนะคะ ลูกค้า นี่เลยนะคะ ลูกค้า เป็นเต้าแผ่นเดียวอายุ ร้อยปีเลยนะคะสำหรับ สำหรับหลังนี้นะคะ เต้าพร้อมวงกบนะคะ ลูกค้า ความสูงจะอยู่ที่สองเมตรห้านะคะ แล้วก็ กว้างอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะคะ พร้อมวงกบนะคะ ลูกค้าสำหรับชุดนี้นะคะ เป็นชุดไม้แผ่นเดียวสวยมากๆนะคะ เต้า เต้ารู้สึกว่าจะเป็นเต้าชั้นเดียวนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ไม่เหมือนหน้าถังนะคะ หน้าถังจะเป็นเต้าสองชั้นนะคะ นี่นะคะ หน้าถังจะเป็นเต้าสองชั้น แต่ว่าเป็นไม้แผ่นเดียวเหมือนกันนะคะ ลูกค้า สำหรับบานจะมีอยู่ทั้งหมด สามชุดนะคะ ประตูบานเต้ามีสามชุด แล้วก็หน้าต่างเต้ามีห้าชุด แล้วก็หน้าต่างสายฝนมีหนึ่งนะคะ ลูกค้ารวมหน้าต่างหกชุด แล้วก็ประตูสามชุดนะคะ ลูกค้านะ อ่าชุดนี้อ่าบานเต้าเดี๋ยวนิชาจะ ลงไปถ่ายให้ดูนะคะอ่าอันนี้เรามาดู อันนี้กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมานำเสนอราคากันนะคะลูกค้า นี่นะคะ ฝาจะสวยมากๆนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ จะเป็น บานเต้าสองชุดนี้นะคะ อันนี้จะ จะกว้างอยู่ที่ แปดสิบแปด นะคะ แล้วก็สูง สูงอยู่ที่ อืม เมตรเก้าสิบนะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ โอเคนะคะ อย่างนี้นะคะ น้องมันจะยืนอยู่อย่างนี้เลย โอเคนะคะ สูงอยู่ประมาณนี้ อือหือ บรรยากาศลูกค้าดู บรรยากาศ ริมแม่น้ำ ริมแม่น้ำปิงค่ะ ริมปิงนะ เขาเรียกว่าริมปิงนะคะ ลูกค้านะ โอ้โห บรรยากาศสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าตกลงไป อื้ออื้ออื้อนะคะ อ๋อ อันนี้จะเป็นบานเต้านะคะ อันนู้น อันนี้จะเป็นสายฝนนี่หว่า แสดงว่า อ่า เต้าทั้งหมดมีหน้าต่างเต้าสี่ชุดนะคะ แล้วก็สายฝนสองนะคะ ลูกค้า เต้าสี่สายฝนสอง และ อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวนิชาจะจัดการขายอีกทีนะคะ ลูกค้า สำหรับฝาสวยมากเลยนะคะ ฝา ฝา หน้าแปด หน้าเก้า หน้าสิบนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็ฝาของนิชาจะมีลูกค้า อ่า จองไว้อยู่ที่ ฝาหน้าแปด หน้าเก้า หน้าสิบขึ้นไปนะคะ เราจองกันอยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบยกนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็ฝา ฝาอื่นอีกนะคะ ลูกค้า ตอนนี้ลำพังแต่ฝาสักอะที่ร้านนี้จะมีออเดอร์อยู่ประมาณร้อยยกนะคะ ลูกค้า มีออเดอร์อยู่ร้อยยกเลยทีเดียวนะคะ สำหรับฝานะคะ อันนี้จะเป็น เต้าสองชั้นนะคะ ลูกค้า ชุดนี้จะเป็นเต้าสองชั้นนะคะ สำหรับ ชุดคู่นะคะ ชุดคู่ชุดนี้เป็นเต้าสองชั้น ส่วนชุดนี้จะเป็น จะเป็นเต้าชั้นเดียว เต้าชั้นเดียวนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวนิชาทำการขายทีนะคะ ลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้เราลื้อกันสดๆนะคะ ลูกค้าท่านใดต้องการ ประตูบานเฟี้ยมก็ทักกันมาได้นะคะ ลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะ